ทานข้าวกันครับ นางิโทโกะ อืม นี่
いただきます
เป็นร้านแบบว่าถ้าเรา search อุนางิย่านแบบฮากาตะ station น่ะร้านนี้คือแบบรีวิวเลิศมาก แล้วก็หิวมากด้วย เพราะเอาจริงๆอ่ะผมมาตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสองครึ่งอ่ะคือมาตอนแบบร้านเขาฉิวเฉียดใกล้จะปิดพอดีอะครับ อืม แต่เราก็ยอมครับ เราก็รออีกสองชั่วโมงก็หาอะไรทำเดินช้อปปิ้งนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยแล้วกัน เราสั่งมันคนละแบบอุ้ยโหเอาตะเกียบจิ้มไปนิ่มนุ่มมากเลย น่าจะเป็นร้านดังย่านนี้เลย เพราะว่า มีลายเซ็นแบบคนดังมาเซ็นไว้อะแล้วเขาก็แปะไว้ที่ในร้านเลย แต่ผมไม่รู้นะว่าใครบ้างนะ อ่านไม่ออก อันนี้เราสั่งแบบว่าทานพออิ่มนะ เราชอบทานอะไรหลายอย่าง ชอบกินหลายอย่าง
อืมอ๋อ อ๋อโอเค โอเคถ้าจะกินแบบซุปเขาให้เอาปลาไหลมาใส่ถ้วยแล้วก็ให้เอาน้ำเนี้ย
อืม
แล้ว
เออเออ
แค่ไอ ก็ต้องก็จะมา
ใช่มันต้องลอง original ก่อนนะครับแล้วเราจะคุณจะ mix and ไม่ match ก็เอานั้น
เออ
ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทานกันต่อครับ อร่อยจนต้องสั่งเพิ่มครับ แต่ว่าจะบอกว่าเมนูเนี้ยเราหากินยากก็คือเป็นปลาไหลแนวแบบว่าย่างย่างเกลือ ก็จะเป็นสีขาวไงปกติเราจะคุ้นปลาไหลแล้วมันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมล่ะ อืม
อืม
ส่วนชามนี้นะครับเพื่อนๆ ในกล้องอาจจะดูใหญ่ แต่ว่าของจริงเนี่ยก็เท่ามือผมนะครับ ทั้งหมด สองพันสี่ร้อย เยน
ก็สามนิ้วเนี่ย
อ่า ใช่ <laughs> เพื่อความเพื่อความฟินแล้ว ยอมครับ ยอม
โอเค
แล้วก็ต้องชิมด้วย มาเรามาชิมให้กล้องดูนะครับ เอาให้คุ้ม
งาม
แป๊บหนึ่งร้อน
อืม
อืม อร่อยดี อืม นุ่ม นุ่มเหมือนเดิมแต่ว่าความเค็มหน่อย
อืม
ถ้าใครไม่ชอบเค็มต้องกินกับข้าว โอเคครับ สำหรับภารกิจวันแรกนะครับ ก็ตอนนี้ เราถึงที่พักเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะก็หลังจากที่ไปใช้ชีวิตในฮากาตะ station มาประมาณครึ่งวันนะครับ ก็จะบอกว่าก่อนจบมาเนี้ยเราจะมารีวิวของกินครับ เพราะว่าเราอ่ะใช้เวลาที่ฮากาตะนั่งกินร้านหนึ่ง แต่คือที่เหลือเนี่ยเราซื้อกลับมา กินที่พักหมดเลย แต่ละคนอ่ะชอบไม่เหมือนกันไง ต่างคนต่างไปซื้อมาแล้วก็มากินพร้อมกันทีเดียวในที่พักเนี่ยมันก็เป็น เสน่ห์อย่างหนึ่งนะ แล้วก็จะได้เหมือน กินไปพักผ่อนไปดูทีวีไปสไตล์ชิลๆนะ โอเคงั้นเรามาเริ่มเลยดีกว่าสำหรับตอนเย็นวันนี้ว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะครับ อันนี้เป็นร้านจากคุโรบุตะ ชื่อร้านหมูทอด หมูดำซัตสึมะนะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านที่ มีสาขาหลายสาขาเหมือนกันทั่วญี่ปุ่นเลย แต่เนี่ยก็คือสาขาที่อยู่ที่ฮากาตะ station เออเอาจริงๆอ่ะตอนแรกผมไม่ได้สนใจร้านนี้นะ เพราะว่าเราอ่ะเราชอบกินหมูทอดทงคัตสึแต่เรามีร้านที่แบบเป็นร้านประจำเราอยู่แล้ว แต่ร้านเนี้ยพอเรามาผ่านมาแถวนั้นแล้วเราไปนั่งกินปลาไหลอะครับ ร้านเนี้ยเห็นคนเข้าตลอด ถึงขั้นมีการนั่งต่อคิว ตั้งแต่รอบกลางวัน ยันรอบเย็นคนก็มานั่งต่อคิว นั่นทำอะไรครับนะ อ๋อกำลังดูของหวานชื่อเมนูที่ซื้อมา ก็เดี๋ยวผมรีวิววันนี้ก่อน ก็จะมีเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าสำหรับนี่คนซ่า แล้วก็ อันนี้จะเป็น หมูดำย่าง อ่า อย่างอันทอดนะเป็น recommend ของเขา นี่ อืม เป็น recommend ของเขาเลยนะ แล้วก็มีอะไรอีก
อันนี้ของขนมอีกร้านหนึ่งที่ฉันไปซื้อ
อ๋อเหรอ อ๋อมันอยู่เอามารวมกันใช่ไหมเฮ้ยน่ากินน่ะ
ใช่ คนต่อเยอะใช่เป็น ที่วันนั้นกินมันเป็นเอ่อขนมปังทอดแกงกะหรี่
อืม เออ
เคอรี่
ดูแบบว่ากรอบๆ เนี่ยใช่ไหมสองอันนี้
ใช่ใช่ใช่สองอันเออเรา
นี่ครับชื่อร้าน แล้วก็ระหว่างรอหน้าร้านอ่ะเห็นคนไทยมามากินด้วยนะสองสามครอบครัวครับ เนี่ยแสดงว่าเขามาตามรอยว่าเป็นร้านดังของฮากาตะสเตชันนี่ชื่อร้านหมูดำคุโรบุตะทัตสึมะ
อืมใช่ใช่
เออจะบอกว่ากลุ่มคนไทยที่มากินร้านเนี้ยก็คือเป็นกลุ่มที่เขาต่อแถวตอนที่ผมบินมาประเทศไทยอ่ะจากประเทศไทยก็ต่อแถวข้างหลัง
เจอกู ที่อยู่ข้างหลังเรา อีกแล้ว
แล้วก็ไปเจอเขาครั้งที่สอง
ที่คุมาโมโตะ
ที่คุมาโมโตะแล้วมาเจอที่นี่ครั้งที่สามอีก
ครอบครัว family น่ารักน่ารัก
เออเขามาเป็นแบบ family น่ารักน่ารักพ่อแม่ลูก แล้วก็อันนี้ ประมาณว่าคุณผู้ชมดูคงนึกว่ามึงจะกินเพื่อ อันนี้เป็นเค
รสชาติอะไร
เอฟ ซี ครับ ยังไม่ทันกินเลย ตอนที่ผมไปเกียวโตรอบก่อนน่ะมันมีรสพริกไทยดำมาแต่เหมือนเขาขายแค่บางช่วง อย่างตอนนี้เป็นรส ธรรมดารส original ธรรมดา แต่ว่าที่ ที่ดีก็คือเขาจัดโปรครับ เขาบอกว่าเขาจัดโปรก็คือให้เราอ่ะเลือกสองแบบ ซึ่งเดิมทีอ่ะ มันจะแบบละเจ็ดร้อยห้าสิบเยน แต่สองแบบก็คือได้เท่ากับเหลือแค่พันเดียว มีโปรโมชั่น อืม ก็เลยเลือกแบบไก่ไม่มีกระดูกกับไก่ทอดสูตรดั้งเดิมมา โอเคมาไหนของหวานมีอะไรบ้าง
อ่า อันนี้ไปได้มาร้านนี้
ข้างในเป็นอะไรครับ
มันชื่ออาม่าจู เดี๋ยวจะทำให้ดูมันมีกรรมวิธีนะคุณ อ่ะถือไว้ ไม่ใช่อย่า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 ยุ่งกับของมา
อ๋อเดี๋ยว
เบิงเบิง ฉันจะกินแล้วนะคะ
ให้กล้องดู
อ่ะถือให้ฉัน
โอเคอ๋อต้องมีสองคน
แบมือ
กำลังวิธีใช่ไหม
มันก็ต้องอย่างเงี้ยมันเขาให้ตัดอย่างงี้
อ๋อใช้ด้ายตัดเหรอ คล้ายๆเหมือนตัดไข่เลยปะ ตัดไข่ต้มอะ
ใช่ใช่
นี่ระวังร่วงเสียดาย
ไม่ต้องฉันไม่ต้องเสียดายฉันกินหมดแน่ ชาดาม
อ๋อมา
นี่
ข้างในเป็น
แน่สตรอเบอรี่อย่างนี้นะค่ะกินแล้วนะครับ
สตรอเบอรี ของโปรด มีทาดากิมัสเลย
อิตาดากิมัส
มาเราก็จะมาชิมให้ดูมารีวิวว่าดีไม่ดี
อืม สมแล้วกับที่ชิ้นละเจ็ดร้อยเยน
อืมขอคำหนึ่งนิดเดียว อืม
อืม
อันนี้ไก่ไม่มีกระดูกครับ เป็นคล้ายๆแบบรส tender ดั้งดั้งเดิม จะมีแบบพริกไทยแทรกนิดๆหน่อย
อร่อย เนาะ
ๆอืม
อืม
อันนี้ก็อร่อยนะครับ
อร่อย
เนื้อแน่นดี
นะ
มาลองกินแบบนี้มั่งออรินจิมั่ง
เอากระดูกมาให้หน่อย
ได้มาสามชิ้นเนี่ย ถูกมากเลยนะพันเยนเองมันเขาจัดโปรอยู่
อ๋อสามชิ้นได้เหรอ
สามชิ้นแล้วก็อันนี้อีกสองชิ้นแค่พันเดียวใช่
พันเยน อืมเป็นห้าชิ้น
ใช่ครับห้าชิ้นเงินของเขาแค่เนี้ย เจ็ดร้อยเยนสองคำ ดูของผมมันพันเยน เกียวโตรอบก่อนอ่ะ อันนั้นมันมีสูตรพิเศษไง เป็นเหมือน spicy พริกไทยดำแต่อันเนี้ย คือเขาเป็นรสดั้งเดิมอย่างเดียวนะ ถ้าใครแบบว่าคาดหวังอยากให้มันเป็น spicy อ่ะ คุณก็อาจจะผิดหวัง เออ แต่ถ้าถามว่าอร่อยไหมอร่อย เพราะว่าเดิมทีอ่ะผมก็ชอบทั้งรส spicy กับรสดั้งเดิมอยู่แล้ว อันเนี้ยมันก็เหมือนเราได้กินรสรสดั้งเดิม อันนี้มาจากไหนอ่ะ
ไก่ที่ร้านเบเบเกอรี่เนี่ย
อ้าวเหรอเอาซื้อไก่มาด้วย
ที่ไปต่อคิวใช่ที่ไปต่อคิวซื้อมาร้านเดียวกันกับไอ้แกงกะหรี่ทอดอ่ะ
อืมอันนี้จะเป็น signature ที่ว่าเป็นหมูดำของเขาอะ ปึ๊บอ่าเราต้องเร็วๆอย่างนี้ เพราะไม่งั้นไม้มันจะฉีกตัวไม่เท่ากัน เห็นไหมขนาดแค่ฉีกตะเกียบต้องมี
มันจะโชคดี
กรรมวิธีจะมีแบบเหมือนมันๆแทรกอยู่ข้างใน
แล้วแบบ
เรามาชิมแบบ จิ้มซอสบ้าง ซอสนะครับตั้งแต่ฉีกมันก็หอมฟุ้งขึ้นมาเลยนะ ซอสมีลักษณะ เค็มหวานแล้วก็หอม นี่อ่า เป็นแบบ ย่างกำลังดีไม่ไม่เกรียมเกินไปมาสำหรับเกี๊ยวซ่าต้องให้ คอเกี๊ยวซ่าชิมก่อนจะได้รู้ว่าเลิศขนาดไหน ระดับ เป็นไงข้างใน
อร่อยนะ อร่อย
กินแบบหอมๆเลย เดี๋ยวลองชิมแบบไม่จิ้มก่อน จิ้มกับแบบจิ้มก็ดีครับ ให้ความกรุบเนี่ย
เริ่มฝืดคอยัง
เริ่มแล้วแบบ อย่ามาตามถ้าใครที่อายุไม่ถึงยี่สิบแนะนำว่าอย่าอย่าเพิ่งตามรอยนะครับโอเคไปเดี๋ยวเรา
มันเลิศอ่ะ
มากินต่อให้เสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้มาดูว่าพรุ่งนี้จะ พาไปเที่ยวที่ไหนบ้างใน Fukuoka รอบก่อนที่เราจะกลับกัน สวัสดียามเช้าก็เรากลับมา Fukuoka ฮากาตะกันอีกครั้งหนึ่งก็สำหรับคราวนี้เราจะอยู่ที่นี่กันแบบ สองวันสามคืนนะแต่ว่าสองวันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะพยายามเก็บบรรยากาศ ย่านฮากาตะเนี่ย มาให้คุณผู้ชมดูกันก็เป็นเมืองที่เรามาแล้วตอนต้นทริปแต่ว่า มาอีกก็ไม่เบื่อนะครับ อืมเดี๋ยวกิน
โอเค ありがとうございます。
เป็นเส้นชาเขียว นี่เข้าไปครับ ปึ๊บ ดีไหม ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศยามเย็น แต่ก็ยังไม่เย็นมากประมาณห้าโมงเย็นนะครับของที่นี่มานั่งเล่นตรงสวนสาธารณะของแถวเทนจินเลย ร่มรื่นมากมีพ่อแม่พาลูกมาเล่น แล้วก็มีแบบว่าทั้งลูก ลูกที่เป็นน้องสุนัขด้วย แล้วก็ข้างหลังเนี่ยตอนนี้เขาเหมือนขายอาหารครับ เมื่อกี้ก็ไปซื้อมาเป็นมันหวาน แล้วก็มีเจลาโต้ด้วย นี่มันหวาน อ่าแล้วก็มีฮอทดอกอะไรอย่างเงี้ยขายเอาแบบไว้นั่งกินเล่น แล้วก็ตรงโซนริมแม่น้ำอะครับ ก็มีฝูงซากุระด้วย เดี๋ยวเรานั่งเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงบ้างตรงนั้น แต่ดูแล้วน่าจะสวยมาก เพราะว่าที่เนี่ยคือตรงโซนแม่น้ำเขามักจะมีต้นซากุระ แบบว่าปลูกขนาบสองข้างอะครับ
ขอร้านลุง
อืม เดี๋ยวขากลับค่อยมาซื้อสตรอเบอรี่ไป เดี๋ยวแบกแล้วน้องช้ำ
เออ โดนอะไรเหมือนรถเกี่ยวอะ
วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็เลยมีแบบ อีเวนต์ตรงนี้ด้วย วันนั้นเหมือนเดินมาแล้วไม่มีมืดๆ
มีร้านกาแฟ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในลานฟู้ดทรัค ตรงหน้าคลองนากาสึ
ตรงหน้า
เอ้ยเราเรียกคลองอีกแล้ว
ใช่
ให้เรียกแม่น้ำ เออ
Canal City ฮากาตะ
เรานี่ชินกับคำว่าคลองจริงๆ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาชิมอันนี้ครับ เป็นทาโกยากิ อันนี้เลือกมาสองสูตร สูตรอุ้ยนิ่ม
ฮัลโหล กินได้เลย ไม่ต้องเป่า
ใช่ แล้วก็ ลิ้นเราจะชาๆหน่อย
ฟันร่วง
ขนาดลมเย็นอย่างนี้ยังร้อน เกาหลี
อ๋อ Korean style เหรอร้าน
ใช่แล้วก็แบบกิมจิ เส้นกระทะร้อน
คานาซาวะ
อ่าฮะ
ที่เราที่เราไม่
แอบแวะไป
เออคานาซาวะ จริงๆอะ อือฮึโอเค แซลมอนโอเค
ซาชิมิเดสเน่
ซาชิありがとうございます
สวัสดีครับ แวะทานอาหารกันเป็นมื้อที่เขาเรียกว่า แวะกรุบครับ เพราะว่าจะบอกว่าเดินผ่านอ่ะเราเห็นน้องเขา ยืนอยู่หน้าร้านแล้วแบบตั้งใจ present เราก็เล็งไว้แล้วเราก็เลยขึ้นมาเลย เมนูเราก็คือเป็นของชอบพอดี จะเป็นแนวแบบว่าจะเป็นนี้เลยครับเป็นอย่างไก่เนี่ยที่ผมสั่งมาก็จะเป็น charcoal ย่างถ่าน เฮ้ยไม่ใช่ย่างถ่าน charcoal ย่างกระทะร้อนอืม แล้วก็อย่างที่ คุณซีสั่งเนี่ยก็จะเป็นซาชิมิสองแบบมีอันนี้อะไรนะแซลมอนและอีกอันปลาอะไรนะ เออไม่เป็นไร นี่ผมขอกิน ไก่ charcoal ก่อน ให้ให้คุณกินให้พอหน่อย อร่อยนะหอม อันเนี้ยอร่อยเหมือนกัน แต่ว่าทำไมเราสั่งแค่นี้อิ่มหรือเปล่าไม่อิ่มนะครับเราเน้นกินไก่เอา อืม
เดินสาย
ไปทานก่อน
โอ้ย โอ้ยมีชีวิตชีวา
งามเข้าไป
อืม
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 โออิชิเดสเนะ
อ่ะ โอ้ยจริงอ่ะ โอ้ย โอ้ย หืมหัวโล่งเลย
กิ แล้วหัวโล่งทันที
อืม อืม อืมปลาหวานกรุบมาก
อ่าค่อยๆลงนะครับ
คือป้าย
ค่อยๆลง
ป้ายมันตั้งแต่ข้างหน้า
เกาะเกาะเพื่อนข้างๆนะครับ กลัวจะกลิ้งตกลงไป
ใช่
อันนี้แค่กินปลาดิบเองนะครับ
สาเก สาเกอะไรไม่รู้
โหอันดับหนึ่งเลยนะของร้าน
อ๋อ แม่
อืม
ありがとうございます
<laughs>
คืออ๋อเป็นไทยปลาเมนไทโกะแบบ
ข้างใน
นี่ทั่วเลย
เออ
เป็นอีกสูตรหนึ่งเพราะปกติเราจะเห็นเป็นแบบว่าเป็น เป็นชิ้นๆอะเนาะที่เขาทำ
เออเป็นหั่นหั่นมาชิ้นๆอันนี้เป็นแนวเหมือนทอดแบบไข่เจียวอ่ะ
เออ
เราก็เลยรีบสั่ง
แต่ของเล่นนะ
สั่งข้าว ร้านนี้ นะครับ ชื่อโยชิซุกะอุนางิ เป็นร้านที่ ถ้าเรามาตรงฮากาตะแล้วเรา search อุนางิอ่ะร้านนี้จะขึ้นมาเป็นคะแนนอันดับหนึ่งเลย ถือว่าเป็นร้านที่เราตามรอยเน็ตมา เออแต่พอมากินแล้วก็ เหมือนจะอร่อยจริงๆนะครับ อืมเมื่อกี้กินไปแล้วเดี๋ยวว่ารีวิวให้ดูอีกที คือเป็นเป็นปลาที่ ปลาไหลที่หนังกรอบมากๆอ่ะแล้วอย่างอื่นก็คือลงตัวหมดเลย ทั้งรสชาติ ทั้งรสชาติทั้งซอสทั้งความนุ่มแล้วก็ ความกรอบของหนังมันนะสุดยอดเลยอืม เนี่ยอย่างคนที่เพิ่งกินปลาไหลอ่ะ บอกว่าร้านตั้งแต่กินมาหลังจากที่เปิดวาร์ปนะร้านนี้อร่อยที่สุด อืม
ก็แบบว่า
ใหญ่มาก